สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ เป็นเรื่องราวที่เรียกว่า น่า สนใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะ กรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน ประเทศอิหร่านครับคุณผู้ชมครับ สื่อต่างประเทศนั้นรายงานข่าวนะครับว่า ทางการของอิหร่านนั้น ได้มีการ สกัด แผนก่อวินาศกรรมนะฮะ ซึ่ง เป็นเรื่องราวที่มีการเปิดเผยจากสภาความมั่นคงแห่งชาติสูงสุดของอิหร่านรายงาน ข่าวเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2564 ว่าทางการอิหร่านได้ทำลายแผนก่อวินาศกรรมที่พุ่งเป้าจะโจมตี หนึ่งในอาคารที่เป็น ขององค์การพลังงานปรมาณูของอิหร่านเอาไว้ได้ ก่อนที่จะสร้างความเสียหายเกิดขึ้นแต่ไม่ได้ให้รายละเอียดใดๆเพียงระบุว่าทางการอิหร่านกำลังสอบสวนเรื่องนี้อยู่นะครับ ก็บอกว่าอาคารที่ตกเป็นเป้าโจมตีนั้นตั้งอยู่ใกล้กับเมืองคาราสห่างจากกรุงเตหะรานไปทางตะวันตกราว 40 กิโลเมตร องค์การพลังงานปรมาณูของอิหร่านระบุว่าที่ตั้งโครงการนิวเคลียร์ในเมืองคารัสของอิหร่านก่อตั้งขึ้นในปี 1974 ภายใต้ข้อตกลงที่จะปรับปรุงคุณภาพดินน้ำผลผลิตทางการเกษตรและปศุสัตว์ของอิหร่านโดยใช้เทคโนโลยีนิวเคลียร์ ในขณะที่ เว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ทางการอิหร่านก็รายงานข่าวสกัดแผนการก่อวินาศกรรมดังกล่าวเช่นเดียวกันแต่ไม่มีการระบุสถานที่ที่เป็นเป้าหมายหรือว่ารายละเอียดอื่นใด ข่าวนี้เนี่ยครับมีขึ้นหลังจากที่เกิดเหตุโจมตีที่ต้องสงสัยว่ามีเป้าหมายจะโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านขึ้นหลายครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ ถ้าย้อนกลับไปเดือนเมษายน 2564 นั้นโรงงานนิวเคลียร์ใต้ดินในเมืองนาธานของอิหร่านจู่ๆก็เกิดไฟฟ้าดับอย่างน่าแปลกใจซึ่งเป็นผลให้เครื่องหมุนเวียนวัตถุในโครงการนิวเคลียร์ได้รับความเสียหายไปจำนวนหนึ่ง ทางการอิหร่านชี้ว่าเหตุไฟฟ้าดับดังกล่าวเป็นการก่อการร้ายทางด้านนิวเคลียร์ซึ่งส่งผลให้บรรยากาศในภูมิภาคตึงเครียดขึ้นมาในขณะที่ชาติมหาอำนาจและก็อิหร่านกำลังเจรจาที่จะฟื้นคืนข้อตกลงนิวเคลียร์ปี 2015 ที่อิหร่านนั้นได้ทำเอาไว้กับชาติตะวันตกนะครับ สถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางนั้นก็ต้องบอกว่ากำลังน่าสนใจโดยเฉพาะในส่วนของอิหร่านและอิสราเอลซึ่งทั้งสองประเทศนั้นก็เป็นคู่ปรับกันมาอย่างยาวนานเนี่ยนะครับและทั้งสองประเทศนั้นมีผู้นำคนใหม่ในเวลาที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งผู้นำทั้งสองประเทศนั้นก็ได้ออกมากล่าว ไม่ต่างกันนะครับว่าความขัดแย้งระหว่างกันนั้นเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ได้ทุเลาเบาบางลงไปยังดำเนินนโยบายเช่นเดียวเหมือนเดิมนะครับเช่นเดิมเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงดังนั้นการก่อวินาศกรรมในครั้งนี้ก็น่าจับตามองเช่นเดียวกันว่า อิหร่านจะออกมาเปิดเผยหรือไม่ว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการที่จะก่อ วินาศกรรมในครั้งนี้ก็คงจะต้องตามดูกันต่อไปนะครับ